ติดต่อเจ้าหน้าที่คลังให้พี่หน่อยดิ ให้ฝ่ายของเต็มพื้นที่จัดเก็บสินค้าเพิ่มเติมให้พี่หน่อย
โหพี่ยังไงก็ผมก็ขอพื้นที่หน่อยละกันเพราะว่า ของเคลมก็จะมาพรุ่งนี้แล้วแล้วก็พอดีออเดอร์ของผมอะผลิตตาม target ของมันแล้วอะตอนนี้พื้นที่ในฝ่ายผลิตมันไม่พอจริงๆพี่พอดีว่า manager ฝั่งผมเขาสั่งมา
โอ้ยตอนนี้คลังก็แทบจะไม่พออยู่แล้วจะผลิตอะไรกันนักหนา ของเก่าก็แทบจะส่งไม่หมดไม่รู้จะหาให้ได้หรือเปล่านะ
ครับพี่ขอบคุณครับ พี่ ผมไปบอกฝ่ายนู้นมาแล้วนะครับพี่แต่เขาทำท่าเหมือนแบบไม่ค่อยพอใจเลยอะที่เราไปบอกเขาแบบนั้น
โอเคเดี๋ยวพี่โทรติดต่อเขาเอง โอเคไม่เป็นไร
ครับครับ
เออฮัลโหลนุเหรอ ฮัลโหลครับ พอดีขอพื้นที่ชั่วคราวใน warehouse หน่อยอ่ะ พอดีพื้นที่ในคลังฝ่ายผลิตไม่พอ ออเดอร์เข้ามาเยอะและมีสินค้าเคลมจากจีนมาอีก2ล็อตยังไงพี่ขอพื้นที่วางสินค้าเคลมหน่อยนะ
เออของจะเข้ามาวันไหนนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมบอกซุปแบงค์ให้แล้วกันนะ
อ่าขอบใจมากขอบใจมากอ่าขอบใจมากนุ
I'm gonna keep on lifting, lifting it higher, lifting it higher, higher, higher.
Me over. Take me over. Take.